สวัสดีครับวันนี้ วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ ปรากฏว่าทุ่มเท ซื้อหวยวันนี้นึกว่าจะได้ตู้ใหม่ ปรากฏว่า รับประทานแห้ว ซื้อไปนะครับ หมด นี่เลย ซื้อตามน้ำหมีด้วยตัวละตั้งสิบบาท แล้วก็ซื้อ ทะเบียนของน้องทีเจนะครับก็ ซื้อไปก็ ตัวละยี่สิบอืมแล้วก็ซื้อตาม คุณ วัยรุ่นพารวยอีกนะครับก็ รวมเบ็ดเสร็จก็ ห้าร้อย <laughs> แต่เขาก็เข้าอ่ะนะสี่เก้า แต่ว่าดันไปซื้อล่างไม่ได้ซื้อบนอดอีกครับท่าน อืม ดวงไม่มีจริงๆคนอื่นเขาซื้อสี่ห้างวดมาแล้วถูก ปรากฏว่าเรามาแจมเขางวดเดียวจ่อยเลยครับท่านอ่ะโอเค คนเราทำบุญกับเรื่อง แบบนี้เป็นบุญเก่านะครับ เป็นเงินเทวดา ได้ฟรีๆหรือว่าจะได้ยังไง แต่วันนี้ อดข้าว <laughs> ก็ ห้าร้อยโอ้ยหกร้อยหกร้อยหนึ่งบาทนะครับก็ รับประทานแห้วกันไปครับท่านโอเค คงมีอย่างอื่นรวยแล้วนะ ก็ จำไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน ลองสะสมดูซิสมมุติว่างวดละห้าร้อยก็เดือนละพันเก็บใส่ธนาคารหรือไปซื้อสลากออมสินไว้ก็เป็นไอเดียที่ดี ไป แค่นี้แหละ ผมกระเซาะกระเซิงเก็บห้องเก็บบ้านจัดโต๊ะบัตรใหม่อ่ะ